ก็เป็นนี่จีนซึ่งหลักของสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังรุกมาฝั่งเอเชียเป็นหลักนะครับหลังจากพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางและกำลังพ่ายแพ้สงครามในยูเครนนะครับหรือฝั่งสาภาพยุโรปนะและสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในซูดานสหรัฐก็หนีกระเจิดกระเจิงนะครับในแอฟริกาก็เช่นกันเนี่ยคราวนี้ก็จะเปิดสงครามเพิ่มในฝั่งของเอเชีย ซึ่งหลักการก่อสงครามเพิ่มเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจขายอาวุธให้มากขึ้นสวัสดีครับมาพบกับผมเทสักจย,ยมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศมีหลายประเด็นนะครับที่น่าสนใจการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจแน่นอนนะมีผลกระทบต่อพวกเราทั้งทาง,ทงตรงและทางอ้อมสปาว่าเศรษฐกิจราคาน้ำมันขึ้นน้อยนะครับในขณะที่ทองคำแตะบวกขึ้นมาหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปิดลบนะครับจับตาสหรัฐอเมริกาผ่าทางดันเพดานนี่ ราคาน้ำมันขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับตลาดทบทวนแผนรัฐบาลของสหรัฐในการเติมกลังสำรองนะครับฉุกเฉินของประเทศและคาดหมายอุปสงค์ตามฤดูกาลที่แข็งแกร่งนะครับส่วนวอร์สตรีตปิดลบและทองคำปรับขึ้น2วันติดต่อกันนะครับนักลงทุนจับตาข้อมูลอัตรางเงินเฟ้อที่มีกำหนด เผยแพร่ะนะครับออกมาในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งเฟดก็ขึ้นไปทั้งหมด10รอบแล้วจนถึงขณะนี้ยังคงสถานการณ์ยังคงลำบากนะครับในขณะที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็โดนอีกดอกหนึ่งฮะคดีก่อนเลือกตั้งคณะลูกขุนมีเห็นว่ามีความผิดฐานล่วงละเมิดนะครับทางเพศคอลัมนิสต์หญิงคณะลูกขุนในนิวยอร์กนะครับพบว่าโดนัลด์ทรัม ต้องรับผิดชอบเหตุล่วงละเมิดทางเพศและหมิ่นประมาทอาดีตคอรมนิสนิตยสารชาวอเมริกันรายหนึ่งและสั่งให้อดีตประธานธับดีรายนี้ชดใช้ความเสียหายให้กับเธอเป็นเงินจำนวน5ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ UN เะครับเชื่อแม้หมดหวังการเจรจา,าระหว่างรัสเซียกับยูเครนทั้งสองฝ่าย ต่างมั่นใจจะได้รับชัยชนะมีโอกาสน้อยนิดที่ยูเครนและรัสเซียจะนั่งลงบนโต๊ะเจราจาในอนาคตอันใกลน้นี้จากความเห็นของเลขาธิการใหญ่ของสหประชาชาติได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของสเปนโดยชี้ว่าทั้งสองประเทศยังคงเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุเป้าหมายทางการทาหารที่ได้วางไว้ซึ่งตอนนี้ก็รอจีนทำการเจราจา นในขณะที่อดีตนายกกฐมนตรีของอังกฤษนะครับผู้ร้องจัดตั้งนาโตเอเชียจะเดินทางเยือนไต้หวันลิชทรัชนะครับอดีตนายกกฐมนตรีของสหราชราชาจักรจะเดินทางเยือนไต้หวันและพบปรับกัะสมาชิกระดับอาวุโสของ รัฐบาลหลายคนในการเปิดเผยของสํานักง,งานของเธอจากความเคลื่อนไหวที่ก่อความขุ่นเคืองท่ามกลางความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างปักกิ่งและรัฐบาลปัจจุบันของสหราชอาณาจักรขณะที่เธอถึงขั้นเคยออกมาเรียกร้องให้ตะวันตกจัดตั้งนาโต้สในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเพื่อไปทักไว้ซึ่งระดับขอภัยซึ่งระเบียบโลกที่กำลังขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองและ สงครามเย็นนะครับในขณะที่ปากีสถานไม่ได้ซื้อน้ำมันดิบของรัสเซียนะครับแต่ยังจ่ายด้วยเงินสกุลหยวนด้วยซ้ำไปมีความเป็นไปได้ว่าปากีสถานจะชำระค่าน้ำมันดิบที่ได้รับการส่งมอบจากราัสเซียเป็นเงินสกุลจีนตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิน่นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอ้างอิงแหล่งข่าวของรัฐบาล ในขณะที่เหยื่อลัทธิอดอาหารตายนะครับก่อนวันสิ้นโลกในเคนยาพุ่ง1นึ่ศพนะครับยังสูญหายอีกเป็นร้อยเลยทีเดียวทางการเคนยาขุดพบผู้เสีชีวิตจากรัฐิอดอาหารซึ่งมีความเชื่อวันสิ้นโลกเพิ่มขึ้นอีก21บศพ นะครับทำให้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งอยู่ที่133ศพแล้วขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของเคนยาระบ,บุว่าพฤติกรรมของนักที่สุดตรงนี้เข้าข่ายเป็นอาชญากรนะครับในขณะที่กู้ภัยนิวซีแลนด์พบศพนักเรียนติดถ้ำหลังเจอฝนถลม่มน้ำท่วมฉับพรันตำรวจนิวซีแลนด์ยืนยันพบร่างไร้บิญญาณของนักเรียนชายคนนึงที่พลัดหลงกับเพื่อนในถ้ำแอมบี แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติชื่อดังทางตอนเหนือของนครออคแลนด์นะครับระหว่างเกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพรันโดยเจ้าที่กำลังเร่งทำการสอบสวนโศกนาฏกรรมครั้งนี้รายงานว่าเด็กชายดังกล่าวได้ไปเยี่ยมชมถ้ำแอบบี้พร้อมกับเพื่อนชั้นเรียนก่อนจะเผชิญอากาศที่รุนแรงสื่อท้องถิ่นรายงานว่าเด็กถูกกระแสน้ำพัดพาร่างจมหายไป อย่างไรก็ตามมีคําถามว่าเหตุใดคณะของครูโรงเรียนมัธยมนะครับชายวานการายจึงเลือกที่จะพาเด็กอายุ15-16กลุ่มนี้ไปทัศนศึกษาในพื้นที่เสี่ยงต่อน้ําท่วมทั้งๆท,ท,ที่มีรายงานระ้นที่ดังกล่าวมีปริมาณฝนตกถึง13ซนติเมตรในวันนี้และยังเกิดน้ําท่วมในหลายพื้นที่ด้วยนะครับในขณะที่อาชีพรับจ้างงมมือถือโกยเงินนะ ถึงเดือนละ1.4แสนนะครับพีคสุดวันละ4.8หมื่นเลยทีเดียวทะเลสาบแห่งหนึ่งทางตะวันออกของจีนซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวกลายเป็นแหล่งรายได้ของชาวบ้านท้องถิ่นนั่นคืออาชีพรับจ้างกู้สิ่งของมีค่าไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือและกล้องถ่ายภาพนะครับที่พัดตกน้ำ ระหว่างที่นักท่องเที่ยวหลายล้านคนนะหลายบาไปชายฝั่งของทะเลสาบแห่งนี้นะทะเลสาบเวสเทคนะครับอันโด่งดังใกล้เมืองหังโจวมณฑลเจอ้เจียงพบผูม้มาเยือนนะครับหลายล้านคนระหว่างเทศกาลวันหยุด วันแรงงานที่ผ่านมาในขณะที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศจีนกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนับตั้งแต่ข้อจำกัดสถานการณ์โควิด -19 ถูกยกเลิกในช่วงปลายปีที่ผ่านมาในขณะที่ตำรวจทำการจับกลุ่มนะชายใช,ช,ช้แชท GPT นะครับเขียนเฟซนิวแปร่บ,บนโซเชียลมีเดียตำรวจทำการจับกลุ่มชายคนหนึ่งที่ใช,ช้แชท PGPT นะครับสร้างข่าวพร้อมเกี่ยวกับเหตุการณ์รถไฟชนนะครับเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งอาจเป็นการดำเนินคดีต่อผู้ที่ก่อชะกรรมด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เรไอครั้งแรกของจีนเจ้าที่พบว่าข่าวร้อมีถูกเผยแพร่บนบล็อกนะซึ่งในแพลตฟรอร์มไบดูนะครับมากกว่า20บัญชีและมีผู้ชมกว่า15,000ครั้งก่อนตำรวจจะรับแจ้งเหตุ รายงานว่านายหงใช้แชทจีพ p t เขียนข่าวแต่ละเวอร์ชั่นให้แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงระบบตรวจสอบข้อมูลซ้ำซ้อนนะครับและทำกำไรอย่างผิดกฎหมายจากยอดผู้ชมเว็บไซต์นะครับในขณะที่สหรัฐเเรียกร้ององค์งการอนามัยโลกเชิญไต้หวันเข้าร่วมสังเกตการ์การประชุมในเดือนพฤษภาค,คมสหรัฐเบกา สนับสนุนให้องค์การอนามัยโลกเชิญไต้หวันเป็นผู้สังเกตการในการประชุมประจำปีที่นครเจนีวาระหว่าง21-30พฤษภาคมนี้ตามคำยืนยันของเอนโทนีเคมบริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ฟิโกชินอัดคลิปวิดีโอเดือดเปิดโปงทหารของรัสเซียนะครับหนีทับไปบักบุตรระทึกช่างภาพข่าวสำนักข่าว AFP นะครับชื่อดังเสียชีวิตกลางสมรภูมินะครับเกยรายงานอาวุธเคมีฟอสฟอรัสในการโจมตีบักมุดสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเย็บเกนีบริกโกซินนะครับยังคงเปิดโปงถึงแม้จะยอม,มขอไปฮะยังคงเปิดโปงไม่เลิกถึงแม้จะยอมถอนและ จะไม่ถอนกําลังกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ออกจากบักมุดหลังเคลมดินประณีประนอมส่งกระสุนตามข้อรีกร้องชี้ทหารของรัสเซียในสมรภูมิบักมุดหลบหนีทิ้งจุดที่ตั้งของตนเองขณะเดียวกันช่างภาพของสำนักข่าวเอพของฝรั่งเศสนะครับอามานโซดินเคยรายงานกรณีการพบอาวุธเคมีฟอสฟอรัสถูกใช้โจมตีบักมุด นะครับเมื่อ6พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เสียชีวิตแล้วในบักมุดหลังรัสเซียเปิดทำการโจมตีอย่างเป็นทางการนะซึ่งฝรั่งเศสก็อยู่ตรงข้ามกับฝั่งของรัสเซียในเชิงปร,ร,นะรากฏการณ์นะเราคงเห็นว่าตอนนี้ราคาทองคำก็เริ่มดีดขึ้นราคาน้ำมันก็เริ่มต่ำลงในขณะที่การท่องเที่ยวของจีนก็กลับมาฟื้นขึ้นอีกครั้ง นะครับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาได้มีการเลิกมาตรการเรื่องของโควิด1 9ทีนกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับอย่างไรก็ตามอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับของอังกฤษก็เดินทางไปไต้หวันนะครับการเดินทางไปไต้หวันครั้งนี้มีนัยสำคัญนะครับเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ยะสำคัญครั้งนี้ก็คือสนับสนุนให้ไต้หวันทําสงครามกับทางฝั่งจีนยิ่งไปยุเท่าไหร่ไต้หวันก็จะยิ่งซื้ออาวุธจากฝั่งจีนมากขึ้นนอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังสนับสนุนให้ไต้หวันนะครับเข้าร่วมประชุมนะครับองค์การอามายโลกหรือหูด้วยเพื่อเป็นการยอมรับทางอ้อมว่าเป็นประเทศเพื่อให้เกิดการแบ่งแยกทำให้จีนนั้นทำการลงมือ นะครับบุกไต้หวันให้เร็วขึ้นซึ่งสหรัฐอเมริกาก็จะใช้วิธีนี้ยกเลิกหนี้ต่างๆฮะที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เป็นหนี้จีนซึ่งหลักของสหรัฐอเมริกากตอนนี้กําลังรุกมาฝั่งเอเชียเป็นหลักนะครับหลังจากพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางและกําลังพ่ายแพ้สงครามในยูเครนนะครับหรือฝั่งสาภาพยุโรป และสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในซูดานสหรัฐก็หนีกระเจิดกระเจิงนะครับในแอฟริกาก็เช่นกันเนี่คราวนี้ก็จะเปิดสงครามเพิ่มในฝั่งของเอเชียซึ่งหลักการก่อสงครามเพิ่มเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจขายอาวุธให้มากขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมทัศศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ ขวัญสืราชา,าสูนเสือจำพูนพระเจ้าแผ่นดิน,นสิรกราชแผ่นดินไทยในรัชกาลที่สิบส่งอุทิศเพื่อพูงประชาสังา จะบดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธามีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีรรมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดี ศีสินมหาวชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคุมกิติสิริสม,มูรณ์อนุญยเดชสยามินทราธิเบศร,ราชวรโรดมบรมมนาธบพิตพพระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวโอเดชะท่าตรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังรมโพยพระบาทละมีนำชาติคนไปราสดอนเอดือดร้อนนะเหงหุญนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตาเมตาทรงเป็นกษัตริย์จอมพับเปลียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนื้อยิ่งสิ่งใด